เช้านี้ที่หมอชิ
ยกที่2นี่คุณศุภชัยเมื่อวานนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะบอกว่าอดทนมานานแล้วหลังจากนี้จะไม่ทนอีกต่อไปเตรียมเดินหน้าฟ้องคุณชูวิทย์เห็นเรามาว่าเมื่อวานนี้ส่งทีมไปที่กกต.แล้วนะคะบอกว่าคุณชูวิทย์คุณเป็นประชาชนคนไทยใช่รัฐธรรมนูญให้สิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นใช่แต่การแสดงออกของคุณเนี่ยมันเป็นการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่สุจริตภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันของคนไทยทั้งประเทศมันมีคลิปต้นเรื่องมาก่อนนะคะที่ทำให้คุณศุภชัยเนี่ยตัดสินใจไปฟ้องต่อกกต.นะคะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนั่นก็คือภาพที่คุณชูวิทย์เนี่ยลงพื้นที่ไปที่วังหลังวันก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปบอกประชาชนพี่น้องแถวนั้นเลยนะคะบอกว่าอย่าเลือกพรรคภูมิใจไทยประโยคนี้เท่านั้นแหละค่ะเป็นเรื่องเลยอ่ะเดี๋ยวดูคลิปต้นเรื่องพร้อมกันค่ะ
3 นะครับนี่ยื่นไปปี65 200 ดีจริงๆ ขออย่างเดียวอย่า เลือกพรรคภูมิใจไทย ต่อต้านกัญชาต่อต้านกัญชา
ปีฉลูปีฉลูเฉลียวฉลาด
เฉลียวฉลาดแต่อย่าเลือกพรรคภูมิใจไทย
ถึงมีกัญชาเสรีก็ไม่รู้นะ
เอ้า มันไม่เหมาะเลย
บ้าหมดแล้ว
ไม่ใช่กัญชาเสรีมันบ้ากันไปแล้ว แล้วดูแล้วร่ำรวยเงินทองเท่าไหร่เนี่ย
ขอให้โชคดีค่ะ200ท่าน
200 200มาเลย200
คลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้คุณศุภชัยออกมาแถลงเมื่อวานนี้นะคะเพราะคุณศุภชัยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยมองว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่ออกมาโจมตีแล้วก็ทำลายพรรคภูมิใจไทยในช่วงที่พรรคกำลังเดินหน้าปราศัยหาเสียงเลือกตั้งที่กำลังจะมีนะคะแล้วก็2คุณชูวิทย์เนี่ยใช้สิทธิตามพลเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 โดยไม่ชอบคือคุณไม่สุจริตใจคุณออกมาแบบนี้นะคะก็เลยตั้งโต๊ะแถลงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไปฟังหน่อยนะคะบางช่วงบางตอนที่คุณศุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยมีการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ
ตั้งโต๊ะแถลงเลย
อย่าเลือกพรรคภูมิใจไทย อย่าเลือกพรรคภูมิใจไทย
คือสิ่งที่ทำนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีกรณีการดำเนินการไปตลอดเวลาเนี่ยผมจะเรียนว่านี่คือการกระทำที่ผิดกฎหมายซึ่งพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดี เพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของเรานะครับและโดยยึดหลักว่าบ้านเมืองมีขื่อมีแปรเราจะปล่อยให้ คนทำผิดกฎหมาย มาทำเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็จะทำให้กฎหมายไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ใช่ปิดปากคุณชูวิทย์แต่เราต้องการที่จะให้คุณชูวิทย์ถ้าจะใช้เสรีภาพในฐานะประชาชนเพื่อมาติชมด้วยความเป็นธรรมเรื่องนโยบายต่างๆเราไม่มีปัญหาแต่ถ้ามาใส่ร้ายป้ายสีดำเนินการไปตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิด
ขอน้ำเสียงนิดหนึ่งนะ ขอน้ำเสียง
ต่อพรรคภูมิใจไทย
<laughs> สรุปแล้วคุณศุภชัยบอกว่าถ้าคุณชูวิทย์จะติชมนโยบายของพรรคด้วยความเป็นธรรมอย่างเงี้ยโอเคแต่อย่างเงี้ยเป็นการใส่ร้ายป้ายสีรับงานมาแล้วมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะคุณศุภชัยบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่มมีหลักฐานแล้วนะว่าคุณชูวิทย์รับงานมา
ครับคุณผู้ชมครับที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนของการแถลงการของคุณศุภชัยใจสมุทรนะครับซึ่งท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อและเป็นนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยนะท่านก็พูดถึงกรณีที่มีบุคคลโจมตีกล่าวหาพรรคว่ามีการทำเป็นขบวนการเพื่อสร้างความเกลียดชังให้พรรคนะครับโดยท่านยืนยันนะฮะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพรรคภูมิใจไทยได้ปฏิบัติหน้าที่ในสภาหรือในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลในกระทรวงต่างๆก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทไม่มีการโกงบ้านเมืองอย่างที่มีคนออกมาพยายามกล่าวหาเราจึงต้องออกมายืนยันว่าการกล่าวหานั้นเป็นการกล่าวร้ายพรรคโดยมีวาระซ่อนเร้นอยู่เป็นกลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์ในสิ่งที่พรรคออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนคุณศุภชัยพูดอย่างนี้ฟังเสียงครับ
ค่ะ
พฤติการในการดำเนินการของคุณชูวิทย์ตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเราแสดงให้เห็นว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นไปอย่างที่คุณชูวิทย์ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า ตนนั้นจริงๆบุคคลที่นายชูวิทย์รับงานมาหรือมอบให้นายชูวิทย์ออกมาทำอย่างนี้เป็นกลุ่มบุคคลที่เสียประโยชน์ในสิ่งที่ พรรคภูมิใจไทยออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประชาชน เพราะฉะนั้นต้องเรียนให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบนะครับว่า ในวันนี้ พรรคจะดำเนินการ กับบุคคลใดก็ตามที่เข้ามา กล่าวร้ายบิดเบือนใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทย ในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง พรรคภูมิใจไทยเราเชื่อมั่นในหลัก นิติรัฐและนิติธรรมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมให้กระบวนการซึ่งทำเหมือนเป็นศาลเตี้ยซึ่ง เข้ามาจนกระทำให้สถาบันหลักของประเทศ คือกฎหมายเนี่ยจะต้องสั่นคลอนไปวันนี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หรือใครก็ตามที่ไปนำประโยชน์ในเรื่องของจากนายชูวิทย์ได้ออกมาแถลงและไปใช้ประโยชน์ในการมุ่งร้ายเข้ามาทำลายกันทางการเมืองเป็นการบิดเบือนใส่ร้ายพรรคภูมิใจไทย เราจะดำเนินคดี ทุกคดี
คุณผู้ชมครับก็มีคนถามนะครับว่าทำไมพรรคภูมิใจไทยถึงปล่อยให้คุณชูวิทย์ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับถึงด้านของคุณศุภชัยก็ยืนยันว่าเรื่องนี้จะเริ่มดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยได้ให้ผู้สมัครสสทั้ง400 เขตที่ได้รับความเสียหายไปดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์และจะร้องกกต.จังหวัดแต่ละเขตนะทั้งนี้เชื่อว่าคุณชูวิทย์นะครับไม่กลัวการติดคุกหรอกเพราะประสบการณ์โชคโชนจนเรียกว่าเสพติดการติดคุกไปแล้วคุณศุภชัยพูดอย่างนี้นะครับฟังเสียงเพิ่มเติมครับ
ค่ะ
ครับว่าเรื่องนี้เราจะเริ่มดำเนินคดี สิ่งที่เป็นคดีต่อไปก็คือวันนี้ผู้สมัครใน ภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ 400 เขต ซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำของคุณชูวิทย์ก็จะมีการดำเนินคดีของกับคุณชูวิทย์ในแต่ละเขตเลือกตั้ง 400 เขต 2 ก็คือ จะมีการร้องกับกกต.จังหวัดในแต่ละเขต และมีการฟ้องคดีอาญาต่อคุณชูวิทย์ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์ ไม่กลัวที่จะติดคุกเพราะท่านมีประสบการณ์ในเรื่องการติดคุกแล้วท่านอาจจะเสพติดเรื่องของการติดคุกเพราะฉะนั้นการที่มีคดีมากๆก็ท่านอาจจะชอบก็ได้
นี่คุณศุภชัยบอกว่าเตรียมที่จะให้ว่าที่ผู้สมัครสส400 เขต 400 คนเนี่ย เดินหน้าฟ้องร้องต่อคุณชูวิทย์แปลว่าอะไรคะนี่คือความยุ่งยากในชีวิตของคุณชูวิทย์เลยนะเพราะต้องเดินทางไปแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยนะคะนี่ถึงขั้นบอกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเสพติดการติดคุกเลยล่ะคะ สำหรับคุณชูวิทย์เนี่ยคุณศุภชัยบอกว่าเตรียมจะฟ้องถูกไหมแต่ สำหรับสื่อล่ะคะดูเหมือนว่าคุณศุภชัยเนี่ยขู่จะฟ้องสื่อด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีการแถลงข่าวจังหวะหนึ่งช่วงหนึ่งอะค่ะ แกพูดถึงสื่อด้วยแกบอกว่ากรณีบางสื่อนำเสนอถ้อยคำของชูวิทย์ไปทำอินโฟกราฟิกก็คือไป quote คำพูดของคุณชูวิทย์อะค่ะ คุณศุภชัยบอกว่าขอฝากว่าท่านกำลังร่วมกระทำความผิด วันนี้ยังกลับตัวกลับใจทันขอให้หยุดการกระทำไม่เช่นนั้นจะโดนแบบคุณชูวิทย์ นี่นะคะ quote คำพูดเห็นแบบนี้ขออนุญาต quote คำพูดนะคะคุณศุภชัย คุณศุภชัยบอกต่อบอกว่าขณะนี้มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงนายชูวิทย์ว่ารับงานอยู่ รับงานใครอยู่ ตอนนี้มีหลักฐานที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนที่นายชูวิทย์รับงานอยู่พอสมควร หากนายชูวิทย์ใช้สิทธิ์โดยสุจริตก็ถือว่าเป็นสิทธิ์แต่หากไม่มีข้อมูลก็ถือว่าเป็นการยื่นคำร้องอันเป็นเท็จเหมือนกัน อย่างไรก็ตามนะคุณศุภชัยบอกว่า 90% ของคุณชูวิทย์เนี่ยคือก๊อปปี้มาจากคนอื่นแล้วก็เป็นการมโนเองทั้งสิ้นประโยคที่จะไฮไลท์ต่อไปนี้แรงนะคะคุณศุภชัยบอกว่าที่ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ย ก็ว่าไปตามสติปัญญาของคุณชูวิทย์ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วศึกระหว่างคุณชูวิทย์กับภูมิใจไทยเนี่ยคุณผู้ชมดูเหมือนว่าจะแลกกันหมัดต่อหมัดเลยนะคะเพราะหลังจากที่คุณศุภชัยออกมาแถลงไม่นานค่ะหลังจากนั้นคุณชูวิทย์ก็มีการโพสต์ Facebook เลยอ่านให้ฟังแบบเนื้อเน้นๆตามดิฉันมานะคุณผู้ชม
ครับ
คุณชูวิทย์ระบุตั้งหัวก่อนบอกว่าศักดิ์ศรีของประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเนื้อหาระบุใจความสำคัญก็คือการต่อต้านพรรคภูมิใจไทยเป็นตามสิทธิของพลเมืองที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญประชาชนแค่คนเดียวแต่พรรคทั้งพรรคกลัว หากผมรับงานมาแน่จริงช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าผมรับงานใครมา
ครับ
ท้าไปที่ภูมิใจไทยแบบนี้นะคะคุณชูวิทย์บอกต่อบอกว่าจะบอกให้นะว่าผมรับงานจากประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายกัญชาเสรีตอนนี้มีการแพร่ระบาดไปถึงเยาวชนแล้วคุณชูวิทย์บอกแบบนี้นะคะนอกจากนี้คุณชูวิทย์บอกว่าเมื่อฟ้องมาผมก็จะฟ้องกลับไม่โกงนะคะผมจะฟ้องกลับบอกว่าคุณกลั่นแกล้งขัดขวางไม่ให้ประชาชนได้ใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญกลั่นแกล้งให้ประชาชนได้รับโทษทางอาญาคุณชูวิทย์ท้าแบบนี้บอกว่ามาสู้กัน ระหว่างพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยกับประชาชนอย่างชูวิทย์ คุณชูวิทย์บอกว่าซื้อผมไม่ได้ขู่ผมไม่กลัวพรรคการเมืองที่พร้อมด้วยทรัพยากรกำลังเงินกำลังคนจึงขี้หดตดหายกับประชาชนคนเดียวที่ผ่านมาคงปากกล้าเงินเยอะตอนนี้เงินช่วยอะไรไม่ได้แล้วคิดปิดปากผมแล้วล่ะสิมันช่างไม่มีความกล้าเจอกันพรุ่งนี้ยื่นยุบพรรคกับกกต.
พรุ่งนี้ก็คือวันนี้
วันนี้ค่ะบ่ายโมงตรงนะคะคุณชูวิทย์จะนำหลักฐานหอบเอกสารหลักฐานทั้งหมดไปยื่นให้กกต.พิจารณาไต่สวนยุบพรรคภูมิใจไทยทำไมคุณชูวิทย์ถึงเลือกใช้ช่องทางนี้รู้ไหมคะคุณชูวิทย์บอกว่าในหนังสือคำร้องถึงกกต.เนี่ยจะระบุด้วยว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยขอให้กกต.ไต่สวนอย่างเร่งด่วนที่สุด
วันศุกร์ครับ
ด่วนเพราะว่าต้องมีการยื่นยุบพรรค ภูมิใจไทยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งหรืออย่างช้าที่สุดก่อนที่จะมีการประกาศผลการเลือกตั้งเพราะถ้าเกิดว่าประกาศหลังจากนั้นเนี่ยสสพรรคภูมิใจไทยที่ถูกเลือกมาแล้วที่ถูกประกาศรับรองรายชื่อแล้วก็จะแตกรังไปอยู่สังกัดพรรคอื่นได้ก็คือยังฆ่าไม่ตายอยู่ดี
ครับ
คุณผู้ชมหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมช่วงเย็นเลยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่ค่ะเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะเดินทางไปหาเสียงแถวๆพระราม 9เรื่องนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปถามเหมือนกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมคือนักข่าวพยายามถามตลอดเลยหลังจากที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาโจมตีพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินคุณศักดิ์สยามแล้วก็คุณเนวิน ก่อนหน้านี้คุณ อนุทินเนี่ยบอกว่าไม่ได้ให้ค่าอะไรกับคุณชูวิทย์และพ่อแม่บอกมาว่าอย่าไปสู้กับคนไม่มีต้นทุนทางสังคมนะคะครั้งนี้เราไปถามอีกว่าโดนโจมตีหนักขนาดนี้โดนโจมตีหนักเบอร์นี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยจะมีการปรับกลยุทธ์สู้กับคุณชูวิทย์ไหมที่เขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเดินหน้าไปหาเสียงที่ไหนคุณชูวิทย์จะเดินหน้าไปทำลายเสียงที่นั่นแล้วกลัวไหมคะคุณอนุทินสิ่งที่เกิดขึ้นฟังคำตอบจากปากคุณอนุทินค่ะ
ได้ดูคลิปที่คุณชูวิทย์ออกไปพูดกับชาวบ้านว่าไม่ให้เลือกภูมิใจไทยไหมคะ
ไม่ได้ดูไม่สนใจ
จะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อจะสู้กับชูวิทย์ไหมคะเพราะว่า
ไม่ต้องปรับ พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองนะครับ นะไม่ใช่เป็น สถานอาบอบนวดหรือว่าอะไรใช่ไหม พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองเป็นที่ที่ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน เป็นที่ที่ไม่เคยข่มเหงใครเป็นที่ที่ไม่ใช่เป็นที่ที่ค้ามนุษย์ <laughs> เดี๋ยวโดนผู้สื่อข่าวหลอกถามอีก
ไม่เขาหมายถึงว่าแบบก็เลย
กลัวจังเลย
เช้านี้ที่หมอชิต